สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้มาพาเก็บชะอม ก่อนที่จะรับชมคลิปก็ <coughs> ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนห้าวห้าวหวนหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่าน ผู้ชม อี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะ เก็บ ชะอม ชะอมเราไม่ค่อยอวบนะยอดสังเกตไหม ยอดเราไม่ค่อยอวบเท่าไหร่ เดี๋ยวตัดกันนะ ตัดแล้วค่อยเก็บ เพราะว่า มีมดแดงมาช่วย เฝ้ายอดชะอม นี่ ตัดให้ร่วงไปก่อนแบบเนี้ยให้ร่วงแบบเนี้ยเดี๋ยวเราก็จะเก็บ อันนี้ยาวและยาว ยาวแล้วเดี๋ยวตัดแต่งกิ่งนะเอาใบไปทำปุ๋ยหมักนะเนี่ย เนี่ยใบเขาเนี่ยใบชะอมมาไปทำปุ๋ยหมักนะ เวลาตัดแต่งกิ่งนะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราตัดแต่งกิ่งนี่ไม่ว่าจะเป็นพืชผักชนิดใดๆเราไม่เคยทิ้งเอาหมักปุ๋ยหมดเลย อันนี้ยื่นออกมาเราก็จะตัด ตัดเขาให้สั้นๆ แตกใหม่ ชะอมนี่เป็นอะไรที่อร่อยจริงๆนะ เดี๋ยวเราค่อยไอ้นี่ เก็บ มดแดงเยอะดี ชะอมมีหนามจริงๆอยากได้ชะอมไร้หนามมากเลยนะ ตัดแต่งใหม่ ตัดแต่งไปหลายรอบแล้ว เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะ ตัดยอดเก็บไปเรื่อยๆ นู่น วันนั้น ผู้จัดการเอสเรามาจัดการเรียบร้อยแล้วเห็นป่ะ คลิปก่อนหน้านู้นน่ะ น่ะ ที่มี ต้นไม้ เอ็น เอ น่ะ ที่มีต้นมะรุมเอ็นไปทับสายไฟ ผู้จัดการเอสจัดให้เรียบร้อย ขอให้บอก มีปัญหาอะไรขอให้บอกแป๊บเดียว นี่ด้วย นี่ นี่ตัดโล่งเลย มันสูงแล้วมันไปนั่นเสาไฟสายไฟ เรียบร้อย นะ โชว์โชว์โชว์หมู่บ้านตัวเอง <laughs> ชอบชอบ อยู่อย่างมีความสุข หมู่บ้านเรานี่ค่อนข้างแบบ บริหารจัดการดีดีอ่ะ เรามีผู้จัดการเก่งด้วย ขยันซูเปอร์แมนเนี่ยคนเนี้ย งูนี่จับอย่างไอ้นี่เลย เขามีความเชี่ยวชาญอุ้ย ดูมดแดงห่อ ห่อเยอะๆได้เดี๋ยวกินไข่มดแดง <laughs> คุณเอ๊ะมีความรู้เรื่องงู ไม่งั้นจับไม่ได้หรอก รู้วิธีจับสังเกตวิธีจับก็รู้แล้ว แยกชนิดงูออก ทีมงานก็อย่างขยันเลยเด้อ บอกให้ทำอะไรก็ทำ <laughs> บอกให้ช่วยตรงไหนก็ช่วยน่ารักจริงๆ ถ้าอยู่นะแป๊บเดียวอะเรียกใช้ได้เลย ถ้าถ้าอยู่ประจำ ไอ้สำนักงานนะ แป๊บเดียวมาถึงแล้วอะ ถ้าไม่อยู่ก็ บอกให้ทีมงานมาช่วยรับเรื่องแทน ไหนดูสิ เดี๋ยวเราจะค่อยๆตัดไปทีละหน่อยทีละหน่อย พอเห็นอะไรก็คิดถึงบักไก่นะคุณวิรัตยิ้มแย้ม <laughs> ยอดขนุนใบขนุนที่กินกับส้มตำโคตรอร่อยเลย นะวิรัต วิรัตยิ้มแย้มบักไก่ของเราเอง ตัดกันดีกว่ามัวแต่พร่ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัดนี่ก่อนเดี๋ยวลืม พุทรานมสด เรามั่นใจว่าเป็นพุทรานมสดนะ พุทรานมสดนะที่เรากินแล้วเอามามาวางไว้อะ เอามาฝังไว้อะน่าจะใช่นะ เนี่ย คาดว่าน่าจะ ใช่ ตัดแต่งกิ่งกัน อืม เดี๋ยวเอาทำปุ๋ยหมักให้หมด อืม อืม เวลาตัดชะอมทีไรอะ เหมือนไปทำเหมือนไปออกรบมาไงงั้นเลย แผลเต็มตัว <laughs> เหมือนไปออกรบมาแผลเต็มตัว หนาม ล้อเล่นล้อเล่นเว้ย นี่ อยากให้ทุกคนนะปลูก อะไรที่มันแบบกินได้อะ ปลูกทุกอย่างที่กินได้เข้าใจป่ะ อยากมีรั้วก็รั้วกินได้ อยากมีอะไรนะ ทำซุ้มใช่ไหมไม้เลื้อยทำซุ้มอ่ะ ก็เป็นซุ้มที่กินได้อย่างเช่นอัญชัน หรืออะไรที่มันกินไม่ได้ที่มันทำทรงทำซุ้มอ่ะ ไออะไรม่านบาหลีใช่ไหม กินไม่ได้อ่ะ ใช่ป่ะ หรือออกเอาอัญชันมาลงเลย เอาพวกอะไรก็แล้วแต่ที่มันกินได้เอามาเอามาลงมาทำซุ้ม เพราะว่ามันมีประโยชน์ ปลูกได้ กินได้ด้วย ให้ร่มด้วยต้นไม้ใหญ่ก็เหมือนกัน อย่างพื้นที่บ้านเราน้อยๆอ่ะจะมาปลูกไม้เศรษฐกิจก็ไม่ได้ <laughs> ฮะจะมาปลูกไม้เศรษฐกิจเลยพวกสักเงี้ยพยุงเงี้ยมันไม่ได้อะปลูกต้นไม้ทุกอย่างที่กินได้ กินได้หมดอ่ะ เนี่ยทุกอย่างต้นไม้ในบ้านเรากินได้หมดนะ เราถือว่าเป็นพืชมงคลแก่ชีวิตของเรามากเลย เป็นมงคลแก่ชีวิตจริงๆ เพราะในช่วงโควิดนี่โอ้โหรอดตายเพราะพืชผักสวนครัวของตัวเองที่ปลูก เออถ้าเกิดมีโรคระบาด อีก หลายหลายๆครั้งนี่เราก็มั่นใจว่าเราอยู่รอดนานกว่าคนอื่นเขาก็แล้วกัน เพราะทุกอย่างในบ้านกินได้หมดอ่ะที่ปลูกอ่ะ ไม่มีต้นไหนกินไม่ได้ จำปีแม่เห็นบอกว่าเออเขายังเอามาชุบแป้งทอดได้เลย ใช่ไหม เนี่ยกินได้หมดทุกต้นที่เห็น ไม่มีต้นไหนกินไม่ได้ เราชอบชอบชอบบรรยากาศโชว์โชว์ เรียกพี่ทิพย์ดีกว่าพี่ทิพย์ พี่ทิพย์พี่ต้อยออกมาออกกำลังกายเดี๋ยวนี้เลย พี่ทิพย์พี่ต้อยบอกอะไรวะ ฮัดเชยฮัดเชยใครบ่นถึง หนูต้อมบ่นถึงอ่ะพวกพี่ๆ แหมพี่ต้อยพอได้เครื่องออกกำลังกายมาหน่อยไม่ออกมาเดินเลยนะ ปล่อยพี่ทิพย์ ปล่อยพี่ทิพย์ออกกำลังกายอยู่คนเดียวป่ะนี่ เดี๋ยวเราก็จะตัดละ คะน้าเม็กซิโกนี่ห้ามสูงนะ เพราะว่า จะเก็บยาก <laughs> ไม่น่าเชื่อนะเห็นบอกว่าสูงได้ถึงหกเมตรอะ ความสูงของคะน้าเม็กซิโกเนี่ย คิดดูหกเมตรอะสูงขนาดไหนอะ เขาก็สูงบัง เนี่ยถ้าหกเมตรนะ ชั้นสอง ชั้นสองชั้นสาม สามชั้นได้มั้ง อ่ะนะพี่หนุ่ยมาแล้ว ได้ยินเสียงไหมเพื่อนบ้านที่น่ารักของเรา เช้ามาก็เหมือนกันนั่นแหละ ทำนู่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นเหมือนกัน ไปไหนมาไหนก็ซื้อของมาฝากตลอดนะ อยู่ มีเพื่อนบ้านดีมันมีความสุขจริงๆเนี่ย เดี๋ยวก่อน เราจะร้องเพลงอะไร นึกไม่ออกอะนะเวลาจะนึกเพลงก็นึกไม่ออก <laughs> แต่แป๊ะเป็นลมเฮ้ยนี่นี่นี่มาดูของน้องหนวดนี่ นี่มอรี่ขาวตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุอินนี่ขนาดอยู่ในที่ร่มนะยังจะทะลึ่งสูงขึ้นมานะเนี่ยน้องหนวดไม่ใช่น้องหนวด อันนี้หม่อนเชียงใหม่ของพี่หนุ่ยใครสนใจหม่อนนอกหม่อนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุอินนะจ๊ะ ใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งต้องไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะจ๊ะมีเพจเกษตรนอกโรงเรียนมีเพจมัมเบอรี่ขาวตาเที่ยงด้วย ไม่รู้อ่ะถ้าใครลองกดเข้าไปที่ช่องเดโชสุอิน จะได้ยินเพลงเพราะๆจากน้องหนวดเป็นนักร้องสองท่อน <laughs> เหมือนเรากระท่อนกับกระแท่น <laughs> แล้วก็ ถ้าเข้าไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนนะช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นเปิดคลิปเข้าไปก็ฮาเลย <laughs> เวลาเปิดเข้าไปดูแลฮาอย่างเงี้ยนั่งขำอ่ะหัวเราะนั่งดูไปขำไปก็แล้วกัน <laughs> แปลกไม่เหมือนใครครับท่าน <laughs> แต่ละช่องหลายๆช่องเนี่ยแบบว่าเขามีบุคลิกลักษณะเฉพาะตัวใช่ไหม ทำยังไงก็ได้อะไม่เหมือนใครอ่ะ ฮาดีน้องหนวดอ่ะ อารมณ์เป็นคนอารมณ์ดีถึงแม้จะงานท่วมหัวเนี่ย กับน้องปอเนี่ยงานนั้นท่วมหัวเลยอ่ะเห็นแล้วเหนื่อยแทน แต่เป็นคนอารมณ์ดีแล้วก็คิดบวกเป็นคนที่คิดบวก มีความคิดที่เป็นบวกดีมากๆน่ารัก พวกช่องปลูกผักเนี่ยดูไว้ แต่จริงๆอะพวกช่องปลูกผักเนี่ยส่วนมากอารมณ์ดีอุ้ยโอ้ยนั่นเห็นไหม ช่องปลูกผักในส่วนมากอารมณ์ดีนะสังเกตนะ คนไหนที่กำลัง ปลูกผักอยู่ตอนเนี้ยทำช่องนะจ๊ะ ย้ำเลยย้ำอยู่อย่างเงี้ยแหละ ย้ำให้ทำช่องกระตุ้นให้ทำช่อง อยากให้ทำมากเลย ทำในสิ่งที่เราชอบในสิ่งที่เรารักนี่แหละ ทำให้ชีวิตมีความสุข สุขใดไหนเท่า ที่ได้เล่าเรื่องการปลูกผัก <laughs> ให้ทุกๆคนได้ฟัง ปลูกปลูกผักเป็นอะไรที่ ช่วย ลด โลกร้อนนะจ๊ะ เออพวกเราได้ทำประโยชน์ให้กับสังคม <laughs> ให้โลก นะ ช่วยลดโลกร้อน อืม โอ้ย เยอะดีจัง นี่ เอาไปทำปุ๋ยหมัก เด็ดยอดไปกินแล้วไปทำปุ๋ยหมัก สวัสดีเป็นไงสบายดีไหมจ๊ะพ่อหนุ่ม คุยกับหมาก็รู้เรื่อง <laughs> อุ้ย ไม่ทักเลย ปกติจะเห่า <laughs> ไม่ทักไม่ทายนะ ยังไงคุยกับหมารู้เรื่องค่ะชฎาพร ชฎาพรคุยกับหมารู้เรื่องนะจ๊ะ เอา คลุกคลีอยู่กับหมามาตลอดทั้งชีวิตนะ ทุกวันนี้ยังติดปากหมาอยู่เลย <laughs> แต่หน่อย คลิปนี้ไม่มีอะไรไร้สาระ นี่ชะอมนี่เราไปซื้อกิ่งตอนมานะกิ่งละสิบบาทเนี่ย ปลูกครั้งเดียวนะ แล้วก็เก็บกินได้อะตลอดชีพเลยเนี่ยจริงๆ แล้วก็เอากิ่งกิ่งของเขาเนี่ยไปปักชำ เนี่ยกิ่งกิ่งแบบนี้นะ แบบเนี้ยตัดแล้วไปปักชำไปทิ่มอันนี้เดี๋ยวเอาออกมาให้ชัดๆ เนี่ยอย่างนี้ เนี่ยกิ่งกิ่งแบบเนี้ยแหละที่ตัดปักชำแล้วติดเนี่ย เนี่ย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  เนี่ยกิ่งแบบนี้นะ เอาไปทิ่มลงดินเลย ริดใบออกหน่อย การคายน้ำ แล้วก็ทิ่มลงดินเลย เนี่ยแล้วก็ติด เออติดง่าย แต่ต้องเป็นกิ่งแบบนี้นะ กิ่งที่แบบไม่ไม่แก่ไม่อ่อนจนเกินไปนะ อืม ลาจำลาแม่ดอกฟ้าขวัญใจคนจน พี่ทนมันมองครองเศร้า รักเราต้อง จากกัน ร้องผิดร้องถูก เลิกมองดูใช่ป่ะเลิกมองดูฟ้า ก้มหน้า มองดิน ใครจะเห็นคุณค่าน้ำตาเราชาวดินฮะ ไอ้อ้วนมันเห่า อุ้ยถ่ายแล้วหนุ่มๆหนุ่มๆมา เฮ้ยตัวเองตัวเองโตขึ้นเยอะเลย ตัวเองโตขึ้นเยอะเลยเนี่ย สวัสดีโอ้ยไม่ต้องกลัวนี่ผู้สาว <laughs> แหมรีบวิ่งหนีเชอะสู้ความสวยของฉันไม่ได้สิ <laughs> โอ้ยผีบ้า สติไม่ดีเลย <laughs> สติไม่ค่อยดีจริงๆนะพักนี้เป็นยังไงไม่รู้บางทีก็ลืม ลืมชื่อเพื่อน <laughs> ลืมชื่อเพื่อนได้ไงไม่รู้เนี่ย เออ เวลาเพื่อนมาทักนะบางทีเราก็ลืม ว่าเขาชื่ออะไร ทั้งๆที่ ทักทายกันอยู่บ่อยๆอาการหนักแล้วเนี่ย ไปละ ส่งใจให้เพื่อนๆที่กำลังทำช่อง ขอให้ขยันมุ่งมั่นจัดสรรเวลาให้ได้นะจ๊ะ อย่าท้อเด็ดขาด เราเดินหน้า เราอย่าหยุด จนกว่าเราจะประสบความสำเร็จ ถ้าเหนื่อยก็พัก หายเหนื่อยแล้วลุยต่อ เนาะ มีแค่นี้แหละ มุ่งมั่น ขยันมุ่งมั่นจัดสรรเวลาท่องไว้นี่เป็นคาถาเลยนะ เออ แล้วก็เพื่อนๆที่ชอบรักการปลูกผักก็ไปติดตามช่อง ต้นเกษตร Channel แม่บีปลูก ผัก แล้วก็พี่พาสวนผักหน้าร้าน สิริรัตน์การ์เด้น Channel อิ่มอร่อย ปลอดสารผักปลอดสารเรื่องอะไรเนี่ยน้องแตน บ้านพันไม้คนกฎหมาย เกษตรต้อมเกษตร เกษตรกรขี้เกียจ สี่จุดศูนย์ ใครอีกใครอีกบ้านพันไม้คนกฎหมายวันว่าง Channel แม่ก้อยพาทำ Wealthy Rich Channel น้องน้องเล็ก ช่องใหญ่ๆฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์ฟาร์มสุขข้างบ้านป้ากิ๊กทำสวนสวนผัก สวนผักหลังบ้าน พวกนี้ไปกดติดตามเถอะ หลายช่องมากนะ ประกรณ์ก็ได้ประกรณ์คุณประกรณ์บัวแย้ม หลายช่องมากที่เรากดติดตามแล้วจำไม่ได้ เยอะ แต่ที่จะจำได้คือที่เข้ามาที่ช่องเนี่ยบ่อยๆ ทำงานดีกว่า <laughs> แพร่มไปนานแล้ว สู้ๆกันไปนะพวกเรา แค่นี้นะ